โอ้ โอ้ คุณโอ๊ตคุณโอ๊ตแรงดีแท้คุณโอ๊ตนี่ เอา ฮะสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
มันลองมัน
โอ้ ผ่านไม่ได้ครับ
ถอยถอยถอย
เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเรานะครับ ตอนนี้ก็ตอกหมุดเสร็จแล้วนะครับ เต้าแหนบนะครับเรียบร้อย นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบล้อเข้าไปแล้วนะครับ เราทำเท่าที่มีก่อนนะครับ <laughs> ฮะ ออกมา เออ ติด ติดไหม ติด ขึ้นอีกหน่อย อ่า อ่า ไปหน้าก่อนไหม โอเคยัง หืมดอกน็อตนี่ใจสั้นเลย
ชีวิตต้องดัก
เออនោះវាកើយน็อตនោះតែរុញចូល หาช่าง มาช่วยลูกน้องก่อนแล้ว
โอ้จอดเดี๋ยว ต่อเสาเข้าแล้ว
โอ้โดนไอตัวรองอ่ะ ฝั่งนี้ไม่มีเหรอตัวรอง
ไม่
ดูที่กล่องสด ที่กล่องตรง
กล่องตะบุ
แบบ
เกิดรอย
อ้าวเข้าแล้ว
ដាក់វេនបាន ฮะ មានช่องไว้ដាក់វេនណា
ใช่ไหม
อยู่แวนผมเจ๊ง
<laughs> ร้อน
เข้ายัง
ต้องช่วยกันนะครับ ของมันหนัก
อย่างอีกสี่เลย
<laughs> ฝั่งโน้นตก ฝั่งนี้ตกใจ
เอาแต่ลูกลง
ไม่ต้องสมัครเลย
เนี่ยบ้านเฮามัน
รถได้ติดอี
แต่ไปหาบ้านเฮ้ยนั่นน่ะมันใส่ก้อนได้เปรียบ
นี่
นี่
เราคือปะ เว้นให้เราอี
ដាក់ហើយពីរ
ปีโน่นเนี่ยมาค้างเนอะจะได้ค้างมือเนี่ย
ก็វាដាក់វាវាឈិតมันវាវាហាងប្រុងគ្នាក្នុងវាដាក់
งานนะ
ដាក់
งาน
ដាក់មួយ
ต้องโน่นเนี่ยมาค้าง มันปีมาค้าง
នេះជែកខេគួងបែបងាត់
เป็นเราตัวของ
ให้คำใด
ណា អូនអូនអូន
วู้ ว่าได้จบผู้เลยว่ะ
อย่าวิเจาะทีหลังเอา อยากล้อมีสว่านแล้ว
ว้าวจะจบถูกรูฝั่งนี้บ่น่ะ ไอ้เคยคะแนนเออเมียนตรง
ไม่เป็นไร ถอดล้อออก
เจ๊หน้าบ่อยอ่ะ
<laughs> อ่า เข้าแล้วเข้าแล้ว
นายะยะกี่ทุก
อยากเจ๊จิกออกมา
เออได้เลยได้เลย แจ๋วแจ๋ว เอา เจาะแล้วครับ โอ้ โอ้ใช้สว่าน อ่าแบตเตอรี่
เออสวานนี่หัวสวยไหมฮัดดับ เลิงหรือ ที่เนอดูក្នុងห้องน้ำ สวานก็จบเอา ทำเวลอ่ะชิ้นชื่อ
เอออ้าวเกือบแล้วช่าง
ดับ
ดับ โอ้
วันระดับ
ดับ
ดับ
<laughs> ทานหมด
เล็บ
น็อตตรงนั้น ช่วยเจน็อตมา
เต้าใหม่ทำไมเจรบีเนี่ย
เต้าใหม่จารบีเก่า <laughs> อะไร
ยังยังไงลักเลยมี
นะเรียบร้อย
สลักบเข้า
เหลือ
บเข้า
สลัก เหลือน็อตสลักสิ
เข้าอยู่ เปลี่ยนโจร โอ้เปลี่ยนโจร ปรุงตุยเจียง
โอ้ ต้องใช้น็อตตัวเล็ก สลักมันใหญ่กว่ารูน็อตครับ ตัวที่เขาเสาะร่อง ฮะเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับ ต่อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ